โจทย์ให้รูปสามเหลี่ยมมากลุ่มหนึ่งซ้อนกันอยู่ แล้วก็ให้ตัวเลือกมา4ตัวเลือก ถามว่าใน4ตัวเลือกนี้ตัวเลือกไหนไม่ถูก ชีวิตจริงในห้องสอบ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเสียเวลาพิสูจน์ตัวเลือกทั้ง4ตัวเลือก เพราะการพิสูจน์4ตัวเลือกนี้จะเสียเวลา แล้วก็ตัวเลือกแต่ละตัวก็จะมีความยากง่ายต่างกัน ให้นักเรียนพิสูจน์จากตัวเลือกที่ง่ายที่สุดก่อน ใน4ตัวเลือกนี้ ถ้านักเรียนเจอตัวเลือกที่ไม่ถูก ให้ตอบตัวนั้น แล้วตัวเลือกที่เหลือทิ้งไปเลย ไม่ต้องเสียเวลาไปดู เพราะว่าใน4ตัวเลือกนี้จะมีตัวที่ไม่ถูกอยู่เพียงตัวเดียว แต่ในวิดีโอนี้จะเฉลยวิธีการพิสูจน์ทั้ง4ตัวเลือก เพื่อให้นักเรียนเข้าใจแนวคิด ความเข้าใจนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการทำโจทย์ข้อต่อๆไป โจทย์กำหนดให้2มุมนี้เป็นมุมฉาก 2มุมนี้เป็นมุมแย้ง ถ้ามองเส้นสีเขียวกับเส้นสีน้ำเงินเป็นเส้น2เส้น และมีเส้นนี้ตัดผ่าน มุมแย้งเป็นมุมฉาก มุมแย้งเท่ากัน ถ้ามุมแย้งเท่ากันก็แสดงว่าเส้นสีเขียวขนานกับเส้นสีน้ำเงิน ตัวเลือกที่1 DE คือเส้นสีเขียว FC คือเส้นสีน้ำเงิน ตัวเลือกที่1 DE ขนานกับ FC ถูก มุมแย้งเท่ากันแสดงว่าเส้นสีเขียวขนานกับเส้นสีน้ำเงิน โจทย์กำหนดให้ AB เท่ากับ BC AB กับ BC คือด้านประกอบมุมยอดของสามเหลี่ยมรูปสีน้ำเงิน ถ้าด้านประกอบมุมยอดเท่ากัน ก็แสดงว่าสามเหลี่ยมรูปสีน้ำเงินนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก่อนหน้านี้พิสูจน์มาแล้วว่าตัวเลือกที่ 1 ถูก ก็คือ DE ขนานกับ FC สามเหลี่ยม DEB ใช้มุมยอดร่วมกับสามเหลี่ยม ABC สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม DBE จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย เพราะใช้มุมยอดร่วมกัน แล้วก็ฐานขนานกัน ให้ x แทนมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว DBE ให้ y แทนมุม ADF มุม ADF ก็คือมุมนี้แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว y มุม DEF DEF คือมุมนี้ ใช้สัญลักษณ์ z แทนมุม DEF จากนั้นพยายามพิสูจน์ว่า z เท่ากับ y หรือไม่ ก็คือพิสูจน์ว่ามุม DEF เท่ากับมุม ADF จริงหรือเปล่า ถ้า z เท่ากับ y ตัวเลือกที่ 2 ถูก แต่ถ้า z ไม่เท่ากับ y ก็แสดงว่าตัวเลือกที่ 2 ผิด ตรงจุด D มีมุมอยู่ 3 มุม คือมุม x มุม 90 องศา และมุม y 3 มุมนี้บวกกันจะได้เป็นมุมตรง มุมตรงคือมุมที่มีขนาด 180 องศา เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้สมการขึ้นมาว่า x บวก 90 บวก y เท่ากับ 180 องศา ย้าย x บวก 90 ไปทางขวา เปลี่ยนเครื่องหมายให้เป็นตรงข้ามจากบวก x กลายเป็นลบ x จากบวก 90 กลายเป็นลบ 90 จะได้ว่า y เท่ากับ 180 ลบ 90 ลบ x ทำนองเดียวกัน ตรงจุด E ก็จะมีมุมอยู่ 3 มุม คือมุม x มุม z แล้วก็มุม 90 องศา 3 มุมนี้บวกกันจะได้ผลบวกเป็นมุมตรง นั่นแสดงว่า x บวก z บวก 90 จะได้ผลบวกเท่ากับ 180 องศา ย้าย x และ 90 ไปทางขวา เพื่อให้ทางซ้ายเหลือ z z จะเท่ากับ 180 ลบ 90 ลบ x เพราะว่าเวลาย้ายมาเครื่องหมายถูกเปลี่ยนเป็นตรงข้าม จะเห็นว่าทั้ง y และ z ต่างเท่ากับ 180 ลบ 90 ลบ x เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า y เท่ากับ z ถ้า y เท่ากับ z ก็แสดงว่ามุม DEF เท่ากับมุม ADF เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ 2 ถูก มุม BDE เท่ากับมุม DFE จริงหรือเปล่า มุม BDE ก็คือมุมนี้ BDE ซึ่งเราแทนด้วยสัญลักษณ์ x อยู่ มุม BDE คือมุม x มุม DFE คือมุมนี้ DFE แทนมุม DFE ด้วย m มุมนี้ DFE แทนด้วย m พยายามพิสูจน์ว่า x เท่ากับ m จริงไหม มุม DAF แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว n เอารูปอื่นออกก่อนเพื่อให้เห็นง่ายๆ เส้น DE ขนานกับ AC อันนี้เราพิสูจน์มาแล้วจากตัวเลือกที่ 1 ว่า 2 เส้นนี้ขนานกันจริง ถ้าเส้น 2 เส้นนี้ขนานกัน เส้น AB คือเส้นที่ตัดผ่านเส้นขนาน มุม x และมุม n จะเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนด้านเดียวกันของเส้นตัด ตามคุณสมบัติของเส้นขนาน มุมภายนอกจะเท่ากับมุมภายใน เมื่ออยู่บนด้านเดียวกันของเส้นตัด จากตรงนี้สรุปได้ว่า n เท่ากับ x x เท่ากับ n ถ้า n เท่ากับ m ก็จะสรุปได้ว่า x เท่ากับ m ก็คือตรงนี้สรุปได้ว่า x เท่ากับ m ขั้นตอนถัดจากนี้คือพยายามพิสูจน์ว่า n เท่ากับ m จริงไหม ในรูปสามเหลี่ยม จะมีมุมอยู่ 3 มุม ถ้านำ3มุมนี้บวกกัน ผลบวกจะได้ 180 องศา มุมตรงนี้ก็คือมุม n มุม y แล้วก็มุม 90 องศา จะได้สมการมาว่า n บวก y บวก 90 องศา เท่ากับ 180 องศา ย้าย y บวก 90 ไปทางขวา เปลี่ยนเครื่องหมายให้เป็นตรงข้าม จากบวก 90 เป็นลบ 90 จากบวก y เป็นลบ y จะได้ว่า n เท่ากับ 180 ลบ 90 ลบ y พยายามเขียน m ให้อยู่ในรูป 180 ลบ 90 ลบ y ถ้าเขียนได้ก็แสดงว่า m เท่ากับ n m เป็นมุมหนึ่งใน 3 มุมของสามเหลี่ยมรูปสีเขียว 3 มุมนี้บวกกันเท่ากับ 180 องศา ก็แสดงว่า m บวก z บวก 90 องศา เท่ากับ 180 องศา เขียน m ให้อยู่ทางซ้าย เพราะฉะนั้นย้าย z กับ 90 ไปทางขวา m จะเท่ากับ 180 ลบ 90 ลบ z m กับ n เนี่ยคล้ายๆกัน 180 ลบ 90 สิ่งที่ต่างกันคือ n เนี่ยลบด้วย y แต่ m เนี่ยลบด้วย z อ้าวแล้วอย่างนี้ n เท่ากับ m ไหม จากที่ผ่านมาเราพิสูจน์แล้วว่า y เท่ากับ z ก็แสดงว่า y กับ z เนี่ยคือตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะลบด้วย y หรือลบด้วย z ก็เหมือนกัน จากตัวนี้สรุปได้ว่า n เท่ากับ m n เท่ากับ x และ n ก็เท่ากับ m ทั้ง x และ m ต่างเท่ากับ n สรุปได้ว่า x เท่ากับ m ตัวเลือกที่ 4 ถูก โจทย์กำหนดให้ AB เท่ากับ BC AB กับ BC คือด้านประกอบมุมยอดของสามเหลี่ยม ABC ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมสีน้ำเงิน แสดงว่าสามเหลี่ยมสีน้ำเงินหรือสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีมุมที่ฐานเท่ากัน ตรงนี้สรุปได้ว่ามุม A เท่ากับมุม C พิจารณาตัวเลือกที่ 3 มุม DBE คือมุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุม ECF คือมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเท่ากับมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วจริงหรือเปล่า ไม่จริง เพราะถ้ามุมยอดเท่ากับมุมที่ฐาน มุมที่ฐาน2มุมเท่ากันอยู่แล้ว จะกลายเป็นว่า3มุมนี้เท่ากัน รูปนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมหน้าจั่วจะกลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ตัวเลือกที่ 3 จึงผิด